ที่ผ่านมาผมไม่เข้าร่วมกับกปปสไม่ร่วมทำสังฆกรรมกับกปปสสุเทพเทือกสุบรรณและพรรคประชาธิปัตย์ผมจะเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์มาตั้งนานแล้วปรากฏการณ์ล่าสุดที่พรรคประชาธิปัตย์กลืนน้ำลายตัวเองมีมติพรรคในการร่วมรัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลืมอุดมการณ์ทุกอย่างที่ตัวเองเคยนำมวลชนออกไปต่อสู้ทั้งหมดนี้ทำเพื่อที่จะขอเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อที่จะให้คนมีอำนาจในพรรคได้ตำแหน่งแห่งที่ไม่ว่าจะเป็นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคหรือคุณเดชอิศซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคคุณอลงกรณ์พลบุตรเป็นคนเพชรบุรีตอนนี้คนเพชรบุรีรู้หรือยังว่าลูกเมืองเพชรอย่างอลงกรณ์พลบุตรนั้นเนื้อแท้เป็นคนยังไงพี่น้องชาวเพชรที่เคยมาร่วมชุมนุมกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยลองไตร่ตรองดูอย่างละเอียดลึกซึ้งว่าสิ่งที่คุณอลงกรณ์พลบุตรออกมาแก้ตัวให้เฉลิมชัยศรีอ่อนและนายเดชอิศนั้นสร้างความชอบธรรมให้คนสองคนนั้นคุณรับได้ไหม